ไฟกระจัดกระจายนะครับ นี่หัวเทียนตัวนี้ที่ผมเผานะครับก่อนหน้านั้นมันบอดนะฮะสตาร์ทไม่ติดเลย วันนี้ก็จะมาโม้เรื่องของหัวเทียนนะครับกรณีที่เราซื้อหัวเทียนมายังใหม่ๆอยู่เลยใช้งานยังไม่นาน หัวเทียนก็บอดซะแล้ว อย่างหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์เหล่านี้นะครับสาเหตุที่หัวเทียนบอดก็คือ รถมีอาการน้ำมันหนาวาล์วรั่วลูกหลวมฮะ ขี่แป๊บเดียว บอดซะแล้ว อย่างเช่นเราจูนคาบูเนี้ยเราจูนคาบูน้ำมันหนาไปหัวเทียนก็บอดไว แล้วเราจะทำยังไงให้หัวเทียนกลับมาใช้เหมือนเดิมฮะอย่างในเคสเนี้ย เนี่ย ตัวอย่างหัวเทียนเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับซื้อมาใช้ยังไม่นานบอดซะแล้ว FC สังเกตอยู่ตรงหัวเทียนนะครับ ไฟมันไม่ค่อยแบบ ไฟกระจัดกระจายนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเผาหัวเทียนนะฮะไล่ความชื้นออกดูว่าวิธีนี้ใช้ได้ไหม เผาหัวนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คือการที่เราจะเผาหัวเทียนไล่ความชื้นเนี่ยก็คือหัวเทียนก็ต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะคือไม่แตกไม่ร้าวนะ แต่ถ้าเป็นหัวเทียนที่เก่าแก่เก็บแล้วอันนั้นไม่ต้องแล้วนะครับทิ้งไปเลยนะฮะ กรณีนี้ก็คือหัวเทียนซื้อมายังไม่นาน เพียงแต่ว่าน้ำมันหนามันก็เลยบอดนะฮะ คือเราเอาแก๊สกระป๋องเป่าเนี่ยเพื่อไล่ความชื้นนะฮะประมาณนี้นะครับ FC ก็เดี๋ยวปล่อยให้เย็นเลยแล้วลองมา test ดูนะครับเจ้าหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ใช้แก๊สเป่าแบบเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่าหัวเทียนมันยังใหม่อยู่เลยเพียงแต่ว่ามันบอดแล้วนะคือตอนนั้นผมไล่น้ำมันคาบูเอนโปรนะน้ำมันมันหนาไปมันก็เลยบอดนะฮะ ก็เราก็ต้องเอาแก๊สเผาไล่ความชื้นนะครับ อันนี้เผาเสร็จแล้วหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ปล่อยให้มันเย็นเองเลยนะครับ อย่าเอาไปจุ่มน้ำนะครับ ก็เผาหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์ต่อเลย ประมาณนี้นะครับพอแล้ว FC สังเกตนะฮะนี่คือหัวเทียนที่ผมเอาใช้แก๊สกระป๋องเผาหัวมาแล้วนะครับไล่ความชื้นไปแล้วนะครับคือในเคสนี้มันไม่ได้การันตีว่าเราเผาหัวเทียน ทุบหัวแล้วมันจะกลับมาค่าเหมือนเดิม บางครั้งเผาหัวเทียนไปแล้วก็ เสียเหมือนเดิมฮะใช้ไม่ได้ แต่บางหัวเทียนก็พอเผาแล้วไล่ความชื้นแล้วก็กลับมาใช้ได้ปกติก็มีนะครับ สังเกตไหมฮะหัวเทียนไฟเสถียรดี ไฟเสถียรดีกว่าเดิมเลยนะครับ ขอโทษนะครับเห็นเท้านะครับ ทีเดียวติดเลยนะครับ เร่งได้ปกติเดินเบาได้นะครับก็เจ้าเว็บร้อยนี้เป็นนายแบบนะครับ เอามา test กันเลย ตัวนี้เป็นหัวเทียนเดิมติดรถนะฮะต้นจะออกหนานิดๆแต่ปลายก็ไม่มีปัญหานะคือสตาร์ทเดินเบาได้ปกตินะบิดเร่งได้ปกตินะฮะอันนี้หัวเทียนตัวนี้ที่ผมเผานะครับก่อนหน้านั้นมันบอดนะฮะสตาร์ทไม่ติดเลยก็เดี๋ยวเรามา test กันเลย FC จะเห็นนะไฟมาดีเลยตอนนี้เปี้ยๆไฟมาปกตินะครับ ก็เดี๋ยวผมลองประกอบและสตาร์ทดูเดินเบาดีไหมบิดคันเร่งวูบไหมถ้าทุกอย่างโอเคก็ใช้ได้นะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ปลั๊กหัวเทียนไปเลย เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนนะครับ